ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้เป็นอีกวันนะครับที่เรามาลงหาหอยหาปูหากุ้งเดี๋ยวเราไปลงจับกุ้งที่โตนครับลองมาติดตามกันดูว่าจะได้กุ้งสักเท่าไหร่ไป ได้
นี่นะครับทางไปนะครับ กระลุนนะครับทุกคน
ตั้งเลย
ไปต่างเราเลยเนาะ เป็นป่าชายเลนนะครับ นู่นก็จะจมปูนะครับ ลูกค่อยมาดักไซนะครับดักไซปูดำ นี่ก็หนึ่งลูกนะครับ
แล้วเดี๋ยวเล่นทำไมนี่ก็
ว่าทำ
ไม่อะไรอยู่เนอะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้มาถึงที่จุด หากุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองมาติดตามกันดูว่าวันนี้จะได้กุ้งสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม
แล้วตอนนี้
อ่านี่ครับทีมงานก็ไปทอดแหครับท่านผู้ชม นะครับ ทีมงานก็เดินลงไปทอดแห กับพร้อมอุปกรณ์พร้อมนะครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวลองมาติดตามกันดูนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับ อ่ะ ไม่รู้เร่เร่มาหรอ
มาจากจองนั้นนะครับ
อืม
มาจากจองนั้นมาเลย
มาทางเกาะกลาง มีโขดหินนะครับท่านผู้ชม มาติดตามกันดูว่าจะได้สักเท่าไหร่เออ ไปต่อนะครับไปต่อ บุด อุปกรณ์พร้อมนะครับสวิง พร้อม น้ำเชี่ยวนะครับเพราะมันจับยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะมันเป็นโขดหินน้ำก็เชี่ยว ต้องครอบนะครับ ครอบบางทีก็โดนหินก็ครอบไม่ติดนะครับ ครอบแล้วก็จับนะครับท่านผู้ชม ได้อวนตาใหญ่มานะครับท่านผู้ชมเรียบร้อยเลยครับ กุ้งจับกุ้งไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมกุ้งก็ไม่ค่อยมีวันนี้เดี๋ยวลองไปหาปูดูนะครับท่านผู้ชม ว่าจะได้ปูสักเท่า ว่าเอาไปทำกับข้าวหรือไม่ วันนี้คงจะ ตั้งความหวังแรกยากเลยครับ โอ้โหตาแดงหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ไม่ติดนะครับไม่ติด จับกุ้งที่โขดหินนะครับ โอ้ตัวนั้นเหรองูเหรอ โอ้โห
งูก็เยี่ยมนะไปเลย
งูมันงูมันคาบ คาบเขียดนะครับ กับ อสุรพิษนะครับท่านผู้ชมอสุรพิษ โอ้มันคาบกำลังคาบอาหารอยู่นะครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โห
เราล่วงแล้ว
ครับใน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 
นู่
โอ้ยโอ้ย นี่นี่ตัวนึงอีกนะครับท่านผู้ชม เยอะมากครับท่านผู้ชม เยอะมากเยอะมาก โอ้ อีกแล้วนะครับได้อีกแล้วนะครับ
ตัวเล็กนะครับ
โอ้ตัวเล็กนะครับใส่ในถังเลยครับท่านผู้ชม ตัวเล็ก โอ้ยกินอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกินอีกแล้วโอ้โห โอ้โห กระสือมาเองนะครับวันนี้กินอย่างเดียวเลยครับ จับแล้วก็กินเลยนะ
มาจริงเลย นั่นแหละ
จับกุ้งในตอนกลางคืนนะครับ จับกินเลยนะครับ มากันหลายคนนะครับวันนี้ ทีมงานน้องๆมากันหลายคนอ๋อปูหินครับปูหิน
ลูกคน
โอ้ยตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชม นั่นเลยนะครับ
นี่สามตัวเลย
วิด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  โอ้โหติด
ลูกไปเป็น
นี่นี่นี่อืม ไม่กรอบล่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่
อืม กรอบเลยกรอบอ่า เออตด
ตัวดิ
อย่าจับมัน จับหยิบมาเลย เหยียบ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  เอาไปดี อ้วนมวนมวนมวนอ้วนมวนอ้วนมวนอ้วน มวนอ้วนเออมวนอ้วน
ไม่เย็บอีกแล้วมันมันนี่
ฮะ อืม นี่ เออก้าวเลยเอาวิ่งขึ้นไปนู่นเดียนก้าวเลยก้าวในวันเลยป้าว่าตัวนำอ่าโอเค
เดี๋ยวนี้
ได้แล้ว
มานี่มานี่มานี่
เอาเลย กุ้งเจอกุ้งเลยนะครับเจอกุ้งอีกแล้ว กุ้งแต่ผมจับไม่ได้นะครับกุ้ง นี่นึกรถเอานั่นกูนั่นนั่นนั่นเอา นั่นนั่นเอออ่าผมว่าจำไม่ได้
นี่อะไรวะ
อ่ะนั่นอยู่ข้างในนะอยู่ในเร็วอยู่ในวันนั้นเอออ่าเข้าเลย โอเค จับกุ้งในยามค่ำคืนนะครับ อ๋ออืม
เอียดนะครับตัวเอียด เอียดเราจับแบบชี้
ลุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมลุยกันต่อ อ่าตัวเล็กกินนะครับก็ถือกินเอง
ถือบุตร
ตัวใหญ่
หน่อยงอดดูมาจริงเลย
ตัวใหญ่จับใส่ถัง
หน่อย
ตัวหินสองตัวแล้วครับ อ๋อนู่นนู่นนู่นอีกตัวนึงครับนี่นี่นี่ครอบเลย ครอบเลยนั่นบุด เออ
กบยาก
โอเค โอ้โหติดไหมครับติดไหม
อืมไม่ได้เลย
โอ้โห
ดอเลยนะครับ ตัวแบบนี้ละเอียดเลย มานะครับมาครับมาครับมาครับ จับเด็กนะครับตัวนี้ อู้ไปสิ
ครับตอนนี้ก็ ยามค่ำคืนนะครับจับกุ้งที่ในที่โขดหินนะครับท่านผู้ชมที่โขดหิน ครับก็เวลาว่างๆนะครับ ว่างๆยามค่ำคืนเราก็มาจับกัน ครับตอนนี้น้ำประมาณสักสอง สองค่ำครับสองค่ำน้ำลงก็ประมาณสัก
นี่หมดแล้ว
จับไม่ดีนะครับจับไม่ดีตัวใหญ่
ไปเร็ว
อ่ะไม่ไป นั่งอยู่นี่ เออน้ำตาแดงนั่นนั่นนี่นั่นเออ
บองเหรอเออ
อ่าใช่ไหม
เฮ้ย
เออ
ว่าแต่เนี่ยเดี๋ยวตัวนึง เด็กกันเลย ใส่มา
เดือด ครับโอตอนนี้ก็ ผมตาอ้วนตาใหญ่ครับขาดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมผมได้ปูนะครับ จับปูอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม กุ้งจะไม่เอาเลยครับได้กุ้งไปทำ อ่าเดี๋ยวไปทำเมนูเป็นข้าวอ่า ทอดไข่ ทอดไข่ยัดไส้กุ้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปูเอาไปต้มเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับว่าจะอร่อยหรือไม่ครับ กุ้งก็ กุ้งก็ได้ประมาณนี้ครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กุ้งก็ได้เสียเสียตัวเองครับท่านผู้ชม
ตั้งหูบ่อย
อ่านะครับ แต่เดี๋ยวเอาไปต้มแล้วก็ผัด อ่าเป็นทอดไข่นะครับท่านผู้ชม ทอดไข่ยัดไส้กุ้งนะครับ ครับเสียงน้ำไหลนะครับท่านผู้ชม เสียงน้ำไหลที่หาดอ่าคลองครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับท่านผู้ชมก็นี่ครับ ทีมงานก็น้องๆก็มากันวันนี้ก็เนี่ยครับ หกเจ็ดคนนะครับท่านผู้ชมหกเจ็ดคน ก็ตะกี้ก็ทีมงานก็ที่ทอดทอดแอก็กลับไปแล้วไม่มีของนะครับท่านผู้ชมก็เดินทางกลับ ก็มาติดตามกันดูว่าวันนี้จะเอา กุ้งไปทำเป็น ทอดไข่นะครับเป็นทอดไข่เจียวทอดไข่เจียวยัดไส้กุ้งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาติดตามกันดู บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสับกุ้งนะครับกุ้งสับจะทอดไข่นะครับ ทอดไข่แล้วก็
เท่านั้น
ปูนะครับต้มปู ต้มปูหินนะครับท่านผู้ชมปูกำลังจะสุกนะครับท่านผู้ชม
นี่นี่นะ
อ่า
ว่า
อ่ะ
ย่ำหมุน
ล้างนี่ไม่ต้องย่ำ
จริงเหรอ
กับต้มปูนะครับปูหินนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวต้มปูหินอ่ากำลังเดือดแล้วครับ
เพราะมันแน่นอนอยู่ในนี้
แล้วก็กุ้งสับนะครับเมนูกุ้งสับ ทอดไก่กุ้งสับ กับวันนี้ใส่กุ้งนะครับ คนกุ้งกับ
ได้
สับกุ้งกับแล้วก็ ร้อยเลยครับท่านผู้ชมปูปูหินนะครับ ร้อนๆนะครับท่านผู้ชม ใส่ตา
มันนิดเลย
โอ้มันมัน จับมันมัน ยังเยอะแยะ ทอดไข่นะครับท่านผู้ชม โอ้โหได้แรงอกคุณเอ้ยบุตรอือหือ
ทีนี้ยกเลย
อืม โอเคได้แล้วนะครับทอดไข่ ได้เมนูแล้ว ปิดกัน เออ ครับ โอ้นี่ครับ กามปูนะครับกามปู กามปูนะครับหวานเลยครับ กามปูโบนะครับ อืม อร่อยครับโอเคขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ